สวัสดีครับมาทักทายกันยามเช้าฮะสวัสดียามเช้าครับผมตอนนี้ เราอยู่กันที่ คอนสารจังหวัดชัยภูมินะฮะ อากาศตอนนี้กำลังดีมากๆเลยนะบรรยากาศแบบ โอ้ สดชื่นนะฮะเพราะหลังฝนตกเนาะครับตอนนี้หลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับก็ทำให้ บรรยากาศนะครับ ที่นี่ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมกำลัง อ่าตอนนี้กำลังเริ่ม ทำการไลฟ์นะครับยามเช้าเนาะ กับกับ บรรยากาศ นะฮะที่ สดชื่นเนาะตื่นเช้าๆมานะฮะใครก็ อยากจะอยู่กับอากาศที่สดชื่นนะครับอยากให้ทุกท่านนะฮะเข้ามา อ่า คุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับกับกับประสบการณ์ในการ ใช้ชีวิตในแต่ละวันว่า เรา รู้สึกอย่างไรในการ เขาเรียกว่า ตื่นเช้าเนาะตื่นเช้ามาเนี่ยครับมีอะไรที่ ทำให้นะครับชีวิตเราสดชื่นนะครับ ก็อยากจะก่อนวันนี้วันหยุดด้วยนะครับเมื่อวานวันเสาร์วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับวันพักผ่อนเนาะ ครับตื่นมากับวันพักผ่อนก็อยากจะชวนมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วก็ดื่ม กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับดื่ม สิ่งที่มันมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ ทำไมผมเลือกดื่ม เครื่องดื่มโสมผสมกาแฟเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยครับช่วยเรื่องของความสดชื่นนะครับความ กระปรี้กระเปร่าเวลาทำงานนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายๆนะครับแล้วก็ยิ่งเรา เราสมมติเราเราป่วยอย่างเงี้ยเรามีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยครับถ้าเราเป็นเบาหวานเราเป็นความดันเป็นอะไรเงี้ยครับเรา เราสามารถช่วยในการที่จะทำให้อาการต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นนะฮะเพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการการที่เราเป็น โรคเกี่ยวกับพวกนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเราเกิดจากโรคติดต่อนะไม่ใช่เกิดจากการที่เรา เอ่อ ไป ไปติดเชื้อจากคนอื่นมาแต่ เกิดจากพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินการอยู่การนอนอะไรของเราเนี่ยครับ นี่แหละมันก็จะทำให้เรา ป่วยนะครับ ก็เหมือนกันถ้าเราดื่มสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราดื่มสิ่งที่มัน ส่งผลให้กับร่างกายเราเนี่ยไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราป่วยนะ ผมก็เลยจะชวนมาเลือกดื่มแอดเวลคอฟฟี่นะครับเพราะว่า โสมนะครับเข้าไปช่วยเนาะครับในให้ทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับ มีสุขภาพที่ดีนะครับ คือลองไปอ่านดูนะฮะในใน Google ก็ได้เพื่อ search ใน Google หรือ YouTube ก็ได้ครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของโสมนะไม่ว่าจะเป็น อ่า โสมเกาหลีนะครับโสมแดงนะครับ Panax ginseng นะครับเดี๋ยวนี้ลอง search search คำพวกนี้ดูนะครับก็จะท่านก็จะได้รู้ว่าเออสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยครับมันมันมีประโยชน์มากมายเลยนะครับนอกจาก เอ่อ ขยับกล้องก่อน อยู่ไกลกัน นอกจากอ่า มันจะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่า ระบบต่างๆในร่างกายเราให้ดีขึ้นแล้วเนี่ยครับ โสมเนี่ยครับก็ยัง ยังเป็นตัวที่ อ่าเป็นเขาเรียกเป็นเป็นราชาของสมุนไพรเลยนะว่า คือจริงๆเนี่ยเป็นมันเป็นมันเป็นกุศโลบายนะครับของ <coughs> คนที่เขาไม่ชอบดื่มโสมกันนะเขาก็เลยมาใส่ในกาแฟนะเพื่อปรับ ปรับกลิ่นซอฟกลิ่นโสมลงเพราะโสมเนี่ยกลิ่นมันแรงนะกลิ่นมันแรงนะครับเราก็เลยปรับกลิ่นลงนะครับปรับกลิ่นโสมลงทำให้กลิ่น โสมนะครับมันซอฟลงมันเบาลงคนก็ได้ดื่มได้ง่ายนะครับ
คนสวยปิด ปิดพัดลมปิด มุ้งด้วยนะ
พอเราพอเราดื่มได้ง่ายนะครับมันก็ทำให้ เราไม่ต้องห่วงเรื่องของกลิ่นที่แรงๆนะครับนี่แหละครับก็เลยก็เลยเป็นกุศโลบายในการนำนำโสมมาผสมกาแฟให้เราดื่มกันนะครับ คือ จริงๆอ่ะคือ ทุกวันเนี่ยครับเราเราบริโภคเนี่ยเรากิน อาหารเรากินอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ย มัน มันมีสิ่งปนเปื้อนนะมันมีสิ่งปนเปื้อนอย่างผักอย่างอะไรเงี้ยเราไป ซื้อตามตลาดเนี่ยบางทีเราไปเจอผักที่มันปนเปื้อนสารพิษสารเคมีมาจากการเกษตรจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยานะฮะต่างๆที่เขาฉีดฉีดพ่นใน ในพืชเนี่ยครับมันไปสะสมอยู่ในพืชนะเวลาเราล้างเราอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ออกหมดเพราะว่ามันอยู่ข้างในข้างในพืชนะมันอยู่ซึมอยู่ในพืชเงี้ย เรากินเข้าไปมันก็ไปตกค้างในร่างกายเรานะการดื่มโสมเนี่ยมันก็จะไปช่วยในการ ชะล้างขับล้างสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยออกมาทางปัสสาวะมาทางรูขุมขนออกมาทางอุจจาระอะไรพวกนี้ครับมันก็ช่วยให้ ร่างกายเราเนี่ยขจัดสารพิษไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่อยากจะแนะนำเนาะครับ ก็ นอกจาก เราจะ ดื่ม เครื่องดื่มที่มีประโยชน์แล้วเนี่ยครับไอ้ที่สิ่งสำคัญจริงๆในตัวเราก็คือเรื่องของน้ำนะครับ น้ำที่เราดื่มทุกวันทุกวันเนี่ยครับที่เรา บริโภคทุกวันนะครับเราไปซื้อมาดื่มกันเนี่ย เคยสังเกตกันไหมครับว่าน้ำเนี่ยทำไมมัน แล้วราคามัน ถึงแตกต่างกันนะฮะ ราคามันทำไมถึง ไม่เหมือนกันเลยนะครับบางบางอันเนี่ยราคาสูงลิ่วเลยนะครับบางอันเนี่ยราคาต่ำนะบางราคาหกบาทเจ็ดบาทนะบางอันสิบกว่าบาทขึ้นเงี้ยนะครับทำไมแต่ทำไมเราไปซื้อน้ำเป็นถังนะเป็นถังมาไว้ที่บ้านเนี่ยถังใหญ่ๆเลยล่ะถังสิบแปดลิตรเนี่ยครับทำไมราคามันถึงถูก ราคามันถึง อ่า ราคาถึงไม่กี่ไม่กี่บาทนะครับราคาถึงไม่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ยครับทำไมมันทำไมราคามันไม่แพงเลยนะครับลองสังเกตไหมว่า เออ สิ่งที่เรา กำลังพูดถึงมันเนี่ยทำไมเอ๊ะแปลกใจกันไหมว่าเราเอ๊ะทำไมน้ำมาส่งเราถังละสิบกว่าบาทเอง แต่เวลาเราไปซื้อน้ำในเซเว่นน้ำในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยทำไมขวดนึงน่ะเล็กๆแค่เนี้ยทำไมขวดละสิบบาท เออทำไมปริมาณปริมาณใหญ่กับ ปริมาณน้อยเนี่ยครับปริมาณเยอะกับน้อยเนี่ยครับมัน มันถึงแตกต่างกันมากเลยเรื่องของราคา ทำไมคน คนที่บริโภคเนี่ยไม่ไม่ได้สังเกตกันเลยครับว่าทำไมน้ำถึงแตกต่างกัน มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการโฆษณาไม่ใช่เรื่องเพราะของอ่าผลิตภัณฑ์ที่ใส่บรรจุภัณฑ์อย่างเดียวนะนอกมันคือ มันคือเรื่องของคุณภาพของน้ำนะครับที่เรา เอามาบริโภคกัน นะครับ หนึ่งเลยน้ำนะครับที่ร่างกายเราเอาเข้าไปเนี่ยครับ มัน มันไปชดเชยสิ่งที่เราสูญเสียทุกๆวันนะครับ คือเรื่องของการขับออกทางเหงื่อครับการสูญเสียน้ำหนึ่งละนะครับ อันที่สองก็เป็นเรื่องของการนำนะนำสารสารอาหารนำแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในน้ำเนี่ยไปใช้ นะครับถ้าเรา ทำไมทุกวันมันถึงมีเรื่องของอาหารเสริมนะเพราะว่าอาหารเสริมมันไปชดเชยแร่ธาตุนะครับที่เราที่เราบริโภคอาหารเข้าไปแต่มันไม่มีเนี่ยครับมันไปชดเชยกันเหมือนกันครับน้ำก็เหมือนกันถ้าเราดื่มน้ำแร่น้ำที่เป็นน้ำแร่เนี่ยครับมันก็จะมี มันจะมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำนะครับ ร่างกายของเราเนี่ย เรา เราต้องการแร่ธาตุนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวใจเราเต้นอยู่ทุกวันนะครับหัวใจเต้นทุกวัน กระดูกเราทำงานทุกวันกระดูกก็ต้องการแคลเซียมใช่ไหมฮะแร่ธาตุแคลเซียมหัวใจเต้นอยู่ทุกวันเนี่ยก็ต้องการแคลเซียมต้องการแมกนีเซียมนะครับเพราะว่า แมกนีเซียมนะฮะ แคลเซียมมันในที่บีบแมกนีเซียมมันในที่คลายนะครับคลายบีบคลายบีบกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยครับมันใช้ อ่า สองตัวนี้นะครับในการช่วยในการที่ทำให้หัวใจเราทำงานได้ปกตินะครับก็นี่แหละครับส่งผล นะครับให้ ให้แร่ธาตุในร่างกายเราเนี่ยครับ หมดนะร่างกายเราเนี่ยครับค่อยๆลดลงลดลงทุกวันครับที่เราใช้ไปเนี่ยถูกดึงไปใช้ทุกวันทุกวันมันก็ลดน้อยลงน้อยลงทุกวัน นะทำยังไงให้เราจะได้ชดเชยสิ่งที่เราเสียไปนี้ได้นะโดยการ เราก็หาเรื่องของสิ่งที่มีแร่ธาตุเข้าไปในร่างกายอันที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของน้ำนะ เพราะน้ำเนี่ยเราดื่มดื่มทุกวันอยู่แล้วนะครับเรากินทุกวันอยู่แล้วแต่ ทุกวันเนี่ย เราไม่รู้เอาน้ำอะไรเข้าไปในร่างกายกันนะ ใครก็มาแล้วก็ฝากเช็คสัญญาณนะฮะภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะชัดเจนดีไหมนะครับก็ เช็คสัญญาณให้ผมหน่อยนะครับว่าเออตอนนี้ท่านรับชมอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เสียงภาพเป็นยังไงบ้างชัดเจนดีไหมนะฮะ เดี๋ยวนะฮะผม ดูก่อน อืม
รู้เหรอ
โอเค นะฮะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะภาพภาพชัดเจนกดหนึ่งนะครับเสียงชัดเจนกดสองนะครับก็ อยู่ที่ไหนนะครับอยู่จังหวัดอะไรก็ เข้ามาคุยกันแชร์มาคุยกันนะครับเราจะได้รู้ว่าสัญญาณของเราเนี่ยส่งไปถึงท่านนะฮะได้ไกลแค่ไหนนะครับตอนนี้เรา ผมอยู่ที่คอนสารนะครับจังหวัดชัยภูมินะฮะ ก็บรรยากาศข้างหลังเนี่ยก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศ ต้นไม้นะฮะเป็นการปลูกป่านะครับทำให้เราอยู่ในท่ามกลางออกซิเจนยามเช้าๆนะความสดชื่นก็เข้ามาหาในตัวเราแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่ของเล่นแหละ
ก็ตื่นมาก็มาดื่ม สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะฮะด้วยกันนะครับแบบนี้นะครับ
บ้านคุณประสาน ของเขา
โบนัส โบนัส โบนัสขา มาไลฟ์กับปั๊บไหมลูก
ไม่ใส่รองเท้าเหรอ
มาใส่แว่นไลฟ์กันเร็ว
ไปใส่รองเท้าก่อนค่ะ
ใส่รองเท้าก่อนมันเปียก อ่าลูกสาวตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเข้ามาไลฟ์ด้วยกันมาคุยกัน นะครับ อุ้ย โอ้กล้องหล่นนะครับ เนี่ยครับก็ มาทักทายมาคุยกันยามเช้าๆแบบนี้เราจะได้ มีเพื่อนนะครับบางทีเรา
รองเท้า
ไม่ได้ไปทำงานแต่เรานอนอยู่บ้านเนี่ยเราไม่รู้จะคุยกับใครหรืออะไรเงี้ยครับเราก็ตื่นมาคุยกันทักทายกันใน
ใส่ได้
เฟซบุ๊ก ใน
โตแล้ว
YouTube นะครับในการไลฟ์ในการคุยกันยามเช้าๆครับเราก็จะรู้ว่า ตอนนี้ เพื่อนๆเราเป็นยังไงเราอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับแล้วทำงานอะไรกันอยู่ แล้วบรรยากาศที่นู่นเป็นยังไงฝนตกฟ้าร้องไหมที่นี่ฝนตกนะฮะเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับตอนนี้ก็ อากาศเย็นสบายเลยยามเช้าๆมานะฮะก็ ว้าว Good morning โอ้โอ้ ใส่แว่นยัง อ่าไหนใส่แว่นดิ
ต้น
ใส่แว่นมาคุยกันหน่อยดิ เออไหนโอ้โหเดี๋ยวเสียบหูก่อน เออ โอเคมา อ่านี่ครับมาคุยกับหนูโบนัสหน่อยครับ Good morning
ดำโบด้วย
เออสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะ เออหนูชื่อโบนัสค่ะ อืมบอกดิหนูชื่อโบนัสค่ะ
สวัสดีวันนั้นค่ะ
อ่าชื่อโบนัสค่ะหนูทักทายกับหนูหน่อยนะคะ หนูน่ารักไหมคะ
อ๋อเหรอ
ว้า <laughs> หนูน่ารักอ่าครับนี่ลูกสาวนะคนเดียวนะมีคนเดียวนะครับก็ตอนนี้ก็กี่ขวบแล้ว กี่ขวบแล้วคะ หืม
หนึ่งขวา
สามนี่ไงสามขวบ one two three นี่ one two three สามขวบแล้วนะครับไปโรงเรียนแล้ว เนาะ ไปโรงเรียนยัง
ยังแต่วันนี้วันหยุด
อ๋อวันนี้ไม่ไปวันนี้วันหยุดนะครับแต่ไปพรุ่งนี้ใช่ไหม ทำการบ้านเสร็จแล้ว เออ อันนี้โอนัทก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะวันนี้วันหยุดน้องนัทบอกวันนี้วันหยุดนะครับยังไม่ได้ไปโรงเรียนอ่า ก็ เขาก็ไปเจอเพื่อนๆเนาะ ที่โรงเรียนเยอะไหมเพื่อนที่โรงเรียนเยอะไหม เยอะอืมหนูได้เล่นอะไรมั่ง ได้เล่นอะไรกับเพื่อนมั่ง
เล่นของเล่น
เล่นของเล่นโอ้ได้เล่นของเล่นกับเพื่อนโอ้ มีเพื่อนผู้ชายไหม
อืม
เหรอ มีเพื่อนผู้ชายด้วยโอ้ เราอยากให้เขาไป ไปอยู่ใน เขาเรียกว่าในสังคมเนาะที่มีผู้คนที่เขาไม่เคยรู้จักไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยู่แต่บ้านเนี่ย เขาจะไม่เจอใครเลยนอกจากยายนอกจากพ่อแม่แล้วก็ ลุงนะครับลุงแล้วก็ พี่อะไรเงี้ยครับก็อยู่กันในอยู่ในในกลุ่มแค่นี้ครับคุณตาอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เจอคนเยอะๆครับเขาไปข้างนอกเขาเนี่ยเขาก็ได้เห็นคน หลายๆคนพฤติกรรมก็หลายๆคนก็จะแตกต่างกัน คนคุยก็แตกต่างกันคน ทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยนิสัยแต่ละคนแตกต่างกันเขาก็จะสัมผัสสิ่งต่างๆพวกนี้คือ ไม่จำเป็นต้องต้องไปเรียนแบบ เข้มๆเรียนเก่งๆเรียนอะไรมาเนี่ยก็ผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยนะครับเพราะว่า ผมต้องการให้เขา อยู่ในสังคมที่การใช้ชีวิตที่อยู่ในสังคมได้นะครับแต่ เรื่อง การเรียนเนี่ยจะเก่งไม่เก่งเนี่ยครับมันไม่ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่า ถึงจะเรียนเก่งยังไงถึง อ่าจะได้เกรดดีแค่ไหนเนี่ยครับ มันมันไม่ได้บ่งบอกว่า ชีวิตคุณจะดีนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ที่เราเลือกเราเลือกว่าจะทำชีวิตยังไงเราจะใช้ชีวิตยังไงนะครับ อ่าโบนัส มาจ๋า อ่า นี่เห็นไหมเด็กๆมันยังไม่รู้หรอกครับว่าโตขึ้นเนี่ยเขาจะทำอะไรนะครับตอนนี้ก็ ให้เขาใช้ชีวิตแบบปกตินะครับ ไปเรียนไปเล่นไปสนุกไปสนานเนาะไปเจอเพื่อนๆใช่ไหมหรอก นี่เสื้ออะไรครับ เสื้ออะไรเอ่ย
ที่นางฟ้า
เสื้อนางฟ้าอืมเสื้อนางฟ้า She angel
เด็ก
no angel what what color
ที่
pink อ๋อ นะฮะ อืมหิวไหมเช้านี้หิวไหมหิวยัง
หมดแล้ว
กินมัมมัมยัง
กินอ๋อก็กินแล้วนี่
กินแล้วนี่โอ
กินอยู่ข้างบน
้ กินอยู่ข้างบนอืมกินมัมมัมอยู่ข้างบนแล้ว เออ อืม ยังไงใส่แว่นสีอะไร
สีดำ
สีดำโอ้แบล็ค แล้วขอบขอบสีอะไรเนี่ยขอบสีอะไร
สีชมพู
ไม่ใช่เนี่ยขอบเนี่ยสีอะไรเนี่ย
พิง
สีขาว
สีขาว
ไว้ อืมโบนี่สีชมพู โบพิงค์
โอพิง
ใช่โบพิงค์ อืม คุณแม่ตื่นยัง
ยัง
เอ๊ะ
เอาก็
ไม่ไม่ตื่นเหรอ
ก็ตื่นแล้วนี่
ตื่นแล้วนี่อ๋อ กาแฟปั๊บหมดยัง อู้กาแฟปั๊บยังไม่หมดเลยนี่
ฮะ
นี่กาแฟโสมนะครับน้องบอน่าตื่นไหม อืม
แต่หนูยังไม่โต
โอ้
ใช่
หนูยังไม่โตครับโบนัสยังไม่โต อืมฮะการ การที่เรา เราได้มาอยู่อย่างนี้ครับอยู่กับ กับลูกตั้งแต่เกิดเนี่ยครับมันก็รู้สึกให้เราผูกพันเนาะทำให้เรา ได้ ได้อยู่กับเขานะฮะครับตั้งแต่ตื่นนอนเลยเงี้ยตื่นนอนแล้วก็ไปถึง อ่าตอนเย็นจนถึงเข้านอนเลยนะครับตอนนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นอย่างเงี้ย ครับ ถ้าผมยังไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเมื่อก่อนนะ ก็คงจะไม่ได้เจอกันเช้าๆแบบนี้นะครับคงก็ ให้ ลูกอยู่กับยายที่บ้านนะครับเพราะว่าเราคงไม่มีเวลาไป อ่าอยู่กับเขาได้ทั้งวันเพราะว่าเราต้องไปทำงานที่อื่นนะครับเราต้องไป อ่า สายงานเราต้องไปหน้างานเราต้องไปดูงานอะไรเงี้ยครับกว่าจะกลับมาก็ทีก็ค่ำก็มืดอย่างเงี้ยครับ เวลามันก็คงไม่มีเวลาให้เขานะ ใช่ไหม
ใช่
อืมใช่ very good เดี๋ยวเสียงใคร เฮ้ยคุณตาสารมาแล้ว คุณตาสารมาแล้ว ทักทายคุณตาสารดิ อ่า คุณตาสารมาแล้วอ้าวมาถึงตอนไหนนะ <laughs> อ๋อ
นั่นคุณตามาแล้วนี่
เฮ้ยคุณตาเอาของจีนมาฝากไปดูดิ ไปดูคุณตาเอาของจีนมาฝากไปดูดิ <laughs> นี่ครับคุณตาสารไปเที่ยวเมืองจีนมานะครับรอดูไลฟ์สดก็ไม่เห็นเลยเพราะว่าไม่ได้เอาซิมไป <laughs> ครับโอ้หนักเลย ครับเนี่ยก็ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับก็
มองคุณตาเหรอลูก
พาทุกท่านเนาะมาคุยกันยามเช้าๆนะครับทักทายกันนะครับ ตื่นมาทักทายกันเช้าชีวิตจะสดชื่นนะครับเรามาคุยกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ไลฟ์หน้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงนะครับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย
ขา ค่ะ